สำหรับยามเย็นแบบนี้ครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับเบิร์ดรีเทิร์นนะครับ วันนี้ก็นำ LS 125 นะครับ รู้สึกคันนี้จะเป็นตัว R นะครับนำมารีวิวนะครับ อันนี้ก็รถเหมือนแบบว่ารถก็แบบเหมือนก็ตกแต่งมานะครับ แต่ว่าตกแต่งอะไรมากไม่เยอะมากนะครับ หน้ามงหน้าไม้นี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะ นะครับ ใส่แผงคอแดดมานะครับ แผงคอแดดนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวยังอยู่นะฮะ นี่แล้วก็มาถึงช่วงเครื่องนะครับ เป็น E3 นะ K-Back นะฮะเป็นเสื้อ LS เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ที่ขึ้นสนิมนี่คือแม่อะไรนะครับ เจ้าของบอกว่าจอดไว้ข้างบ้านแล้วมาตากฝนเขาไม่ได้ใช้นะฮะเขาก็เลยขายนะฮะ นะครับ ตอนไปดูโอ้โหสนิมนึกว่ารถจะสตาร์ทไม่ติดที่ไหนได้ติดนะฮะเครื่องดีด้วยนะครับ เป็นท่อข้างนะฮะท่อข้างนะฮะท่อนะครับ อันนี้มีรูไอ้น้ำสนิมนะครับ อันนี้เริ่มพองออกมาแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ อาร์มเดิมนะครับ แล้วก็ตกแต่งมาเกียร์โยงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับวงเบาะปาดมานะครับ เป็นของแจ็คอำนาจเจริญยนต์นะครับนี่นะฮะเปิดมาถังออโต้ลูปมาน้ำสำรองอยู่ครบครับ นะครับ อยู่ครบ ถังไม่ค่อยสวยนะฮะถังน่าจะมีแบบว่า เนี่ยฮะมีรอยแบบถลอกบ้างแล้วนะครับ ถลอกบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เกียร์โยงนะครับ หัวเกียร์กลับนะครับปั๊มออโต้ลูปยังอยู่ครบนะฮะนี่คักเลยนะฮะมันไม่ได้คักด้วยอะไรนะฮะแค่ว่าเขาจอดตากฝนแล้วน้ำมันโดนนะฮะมันก็เลยเกิดสนิมนะฮะเดี๋ยวถ้าผมว่างๆผมก็จะนั่งไล่เปลี่ยนนะฮะ อันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ กับราคาก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะฮะแค่ 20,000 ต้นๆนะครับ 20,000 ต้นๆนะครับ กับเอาไปทำนิดๆหน่อยๆนะฮะ วันนี้นะฮะก็เดี๋ยวให้ช็อคนะฮะ วันนี้รบกวนช็อคมานะทำการรีวิวนะฮะจ้ากระช็อคเลย เดี๋ยวพ่อขี่ตามไป ขายรถให้ได้นะลูกไป นี่นะครับ วันนี้ก็ ให้ช็อคนะฮะทำการรีวิวให้ผมนะฮะวันนี้นะครับ เสียงโค้งเสียงเครื่องใช้ได้ฮะโถงท่อยัง เขาเปิดไฟหน้าหน่อย นี่ฮะ องค์ควันออกดีนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับรถต้องมีควันนะครับ รถมันเตี้ยนะฮะท่อแทบปิดพื้นเลยนะฮะ นี่นะฮะเราไม่ต้องแซงช็อปไม่ต้องแซง ขี่อย่างนี้แหละ พี่ให้มึงมาขี่รีวิวไม่ได้มึงขี่แข่งกับสองแถว เอาละช็อปกลับเลย เด็กใจมันร้อนนะต้องเข้าใจมันด้วยนะ ช็อปหน้าบิ๊กซีนะจอดหน้าบิ๊กซีนะช็อป ถามว่าโอเคไหมผมว่าโอเคนะถ้าเราไปปรับแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ ไปปรับแต่งไปพ่นนั่นนู่นนี่หน่อยผมว่าโอเคฮะกับราคาที่มัน น่ารักน่ารักอย่างนี้นะฮะ จ็อก พอ นะฮะแล้วก็ ลืมไปมันใส่หม้อน้ำมีเนียมมานะฮะเจ้าของเก่าใส่หม้อน้ำมีเนียมมานะฮะแล้วก็ถังมีบุบนิดนึงอ่ะผมลืมบอกนะฮะก็ตามธรรมดานะครับ สำหรับ รถนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เบิร์ดก็คงรีวิวไว้เท่านี้นะรถก็
หมดแล้วนี่ไม่มีอะไรหรอก
ถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคอ่ะเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนสนิมหัวน็อตเปลี่ยนไอ้สายรัดหน่อยก็ แล้วก็ไปล้างๆเนี่ยเพราะมันไม่ได้ทำความสะอาดนะ ไม่ได้ทำความสะอาดเลยถ้าทำความสะอาดแจ่มเลยนะอย่างเงี้ยออกเลยเห็นไหมฮะมันแค่ขี้เกลือขึ้นนะเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้เบิร์ดรีวิวไว้เท่านี้นะฮะวันนี้ขอขอบคุณมากนะฮะทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะ วันนี้นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ จ้าทำไง <laughs> ลูกเล่นลูกเล่นลูกเล่น <laughs>